Dying Light เป็นหนึ่งในเกม Action Survival ที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับชาวเกมเมอร์อย่างมากในปี สองพันสิบห้า ถึงแม้จะมีธีมที่ไม่ได้แปลกใหม่อย่างซอมบี้และโลกล่มสลาย แต่สิ่งที่ทำให้มันได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างล้นหลาม คือมุมมองและวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับซอมบี้ ทั้งการเอาตัวรอดด้วยทักษะพากัวอันเป็นเอกลักษณ์ กลุ่มผู้รอดชีวิตที่จ้องแย่งชิงทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด พร้อมทั้งโลกกว้างของเมืองฮารานที่เต็มไปด้วยความลับมากมายให้ออกสำรวจแต่ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าพวกซอมบี้ที่ป้วนเปี้ยนอยู่ภายในเมืองมันมีที่มาจากอะไรกันแน่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับไวรัสที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตนักล่าในยามอาทิตย์ตกดิน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dying Light The Series ในตอน Harran Virus ยินดีต้อนรับสู่ฮารานในปี สองพันสิบสี่ เมืองแสนกว้างใหญ่ที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคนร่ำรวยที่มีอำนาจ คนธรรมดา และคนไม่มีที่ไป ความหลากหลายทางฐานะได้ก่อให้เกิดการแบ่งชนชั้น ในรูปแบบของพื้นที่ภายในเมือง บางเขตมีตึกสูงระฟ้า บ้านหรูหราขนาดใหญ่ ในขณะที่บางพื้นที่เป็นเพียงย่านสลัมเล็กๆ ไม่มีแม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน นี่คือเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของทุกเรื่องราวในเกม Dying Light ขณะที่ชีวิตของชาวเมืองฮารานดำเนินไปอย่างปกติในเขตโอทาว ย่านของคนรวยผู้มีอันจะกินประจำเมืองฮาราน ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดบางอย่างขึ้น บาลิสบูรุก หนึ่งในคนงานที่ทำงานอยู่ในเขตนั้น เกิดอาการก้าวร้าวอย่างควบคุมไม่ได้ และเข้าโจมตีประชาชนในบริเวณนั้น ความรุนแรงที่เกิดขึ้นส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตสองราย และบาดเจ็บอีกหกราย เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเข้าจับกุมบาริสแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าเขาจะให้ความร่วมมือ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เจ้าหน้าที่จึงได้ตัดสินใจวิสามัญผู้ก่อเหตุอุกฉกรรจ์คนนี้ ร่างของบาลิสบูรุกได้ถูกนำไปตรวจสอบโดยทีมแพทย์ของโรงพยาบาลประจำเมือง พวกเขาได้ตรวจพบสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ภายในร่างกายของผู้ป่วย มันคือไวรัสที่ไม่ทราบสายพันธุ์และไม่มีที่มา เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เข้าใจว่าไวรัสนี้เป็นเพียงโรคระบาดธรรมดาโรคหนึ่ง พวกเขาจึงไม่ได้เตรียมวิธีการรับมือแบบจริงจังเอาไว้และคิดว่ามันก็คงหายไปเองเหมือนกับโรคไข้หวัดทั่วไป แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป เหตุการณ์รุนแรงแบบเดียวกันก็ได้เกิดขึ้นรอบเมือง ซึ่งผู้ก่อเหตุมีอาการก้าวร้าวคล้ายกับบาลิส ทางรัฐบาลของฮารานซิตี้เข้าใจแล้วว่าไวรัสปริศนานี้คือต้นตอของสิ่งที่เกิดขึ้น กรมสาธารณสุขของเมืองฮารานจึงรับมือด้วยการรณรงค์ ขอให้ประชาชนล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีผู้คนชุกชุม สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านและไม่ใช้บริการขนส่งสาธารณะ หากรู้สึกว่าตัวเองมีอาการป่วย แม้มาตรการเหล่านี้จะถูกนำมาใช้อย่างเคร่งครัด แต่ทว่าจำนวนผู้ป่วยกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยารักษาทุกประเภทในโรงพยาบาลใช้ไม่ได้ผล เหตุการณ์รุนแรงภายนอกก็ทวีคูณขึ้นโดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุด เมื่อเห็นดังนั้น ทางรัฐบาลจึงได้เริ่มใช้มาตรการความปลอดภัยขั้นเด็ดขาด โรงเรียนถูกยกเลิกอย่างไม่มีกำหนด โรงพยาบาลต้องงดไม่ให้ญาติเข้าเยี่ยมผู้ป่วย เพื่อลดการแพร่กระจายของไวรัส ทรัพยากรทุกอย่างถูกจัดสรรขึ้นมาเพื่อศึกษาและหาทางรักษาอาการป่วยเหล่านี้ การแพร่ระบาดของไวรัสปริศนาถูกประกาศให้ชาวเมืองรับรู้อย่างเป็นทางการ แต่ถึงแม้จะทุ่มเทอย่างหนักเพื่อศึกษาไวรัสตัวนี้ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของเมืองฮารานก็ยังไม่สามารถหาทางรักษาได้ด้วยตัวเอง พวกเขาจึงขอความช่วยเหลือไปยังองค์กรระดับโลกอย่าง จี อาร์ อี องค์กรที่เชี่ยวชาญด้านการรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อโรคหลากหลายสายพันธุ์ ไม่กี่สัปดาห์หลังจากการร่วมมือกันของทั้งสองฝ่าย เจ้าหน้าที่ จี อาร์ อี ได้จัดตั้งแลบทดลองขึ้นภายในโรงพยาบาล ตั้งหน้าตั้งตาคิดค้นวิธีการที่จะใช้หยุดยั้งไวรัสตัวนี้ ผู้ป่วยจำนวนมหาศาลถูกส่งตัวมาเพื่อเข้ารับการรักษา ประชาชนที่ไม่ได้ติดเชื้อก็ต้องกักตัวอยู่ในบ้านห้ามออกไปไหน แต่ถึงจะทำทุกอย่างตามที่รัฐบาลบอก สถานการณ์ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย จนในที่สุด ย่านโอทาวของเมืองก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นเขตกักกัน มีทหารและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าออกได้ ท่ามกลางความสิ้นหวังของชาวเมือง นักวิทยาศาสตร์ของ จี อาร์ อี ได้คิดค้นตัวยาต้นแบบขึ้นมาได้สำเร็จ พวกเขาได้เข้าไปในเมืองเพื่อทดสอบตัวยาใหม่นี้กับผู้ติดเชื้อ และผลของการทดสอบก็เป็นไปได้ด้วยดี ไวรัสมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อตัวยาต้นแบบ เหลือแค่เพียงการขัดเกลาจนสามารถนำยาตัวนี้ไปใช้ได้อย่างเสถียรก็เท่านั้น ในขณะที่ จี อาร์ อี กำลังเร่งพัฒนายารักษา สถานการณ์การแพร่ระบาดของเขตโอทาวได้เริ่มลุกลามไปยังเขตอื่นๆของเมือง เพื่อจำกัดความเสียหายในวงกว้าง รัฐบาลของฮารานซิตี้ได้ตัดสินใจมอบอำนาจการจัดการให้แก่ทหารและเจ้าหน้าที่ จี อาร์ อี อย่างเต็มรูปแบบ มาตรการขั้นเด็ดขาดถูกนำมาใช้งานในทันที ค่ายกักกันถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด ผู้ที่ไม่ให้ความร่วมมือจะถูกลงโทษด้วยความรุนแรง หรือถูกประหารชีวิต กำแพงที่เคยล้อมรอบเพียงแค่ย่านโอทาว ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นการล้อมเมืองทั้งเมืองเอาไว้ ฮารานซิตี้ได้กลายเป็นพื้นที่อันตรายอย่างสมบูรณ์แบบ ข่าวดีที่พอจะมีในตอนนี้ คือ จี อาร์ อี ได้คิดค้นยารักษาได้สำเร็จ ยานั้นถูกเรียกว่าแอนติซิน มันมีฤทธิ์ในการยับยั้งการกลายร่างของผู้ป่วยให้ช้าลงหลายเท่า แต่ตัวยาเองยังไม่สามารถกำจัด Harran Virus ที่อยู่ภายในร่างกายไปได้อย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้ผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้แอนติซินอย่างต่อเนื่องเพื่อคอยยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัส โดยการขอรับแอนติซินจะต้องดำเนินการผ่านจุดตรวจของ จี อาร์ อี ที่กระจายอยู่ตามสถานที่ต่างๆ และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดสำหรับชาวเมือง คือแอนติซินมีจำนวนจำกัด ผู้คนหลายพันคลุกตัวรวมกันอยู่ที่จุดตรวจ ทั้งผู้ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ เบียดเสียดกันไปมาเพื่อให้ได้แอนติซินที่พวกเขาต้องการ เมื่อตัวยาใกล้หมดลง ประชาชนจึงเริ่มใช้ความรุนแรง ก่อให้เกิดความวุ่นวายเป็นวงกว้าง และความวุ่นวายก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นการจลาจลที่ไม่อาจควบคุมได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ของ จี อาร์ อี และทหารที่เคยประจำอยู่ในเมืองจึงเริ่มถอนตัวออกไปจนหมด ย่านโอทาวและย่านสลัมได้ถูกครอบครองโดยผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ความโกลาหลเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของฮาราน ไม่มีกฎหมายอีกต่อไป ผู้คนที่เหลืออยู่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดด้วยทุกวิถีทางที่พวกเขาทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการปล้น ทำร้าย หรือฆ่ามนุษย์ด้วยกันเอง มีทั้งกลุ่มผู้รอดชีวิตที่คอยช่วยเหลือคนไม่มีทางสู้ และกลุ่มที่ใช้ความกลัวเพื่อเอาเปรียบผู้อื่น และฮารานซิตี้ก็ได้กลายเป็นเมืองแห่งความตาย Harran Virus คือไวรัสที่มีต้นกำเนิดมาจากไวรัสพิษสุนัขบ้า โดยตัวมันได้กลายพันธุ์จากไวรัสดั้งเดิม และเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติบางส่วนให้ต่างออกไป ที่มาของไวรัสตัวนี้ยังคงเป็นปริศนา โดยนักวิทยาศาสตร์ของ จี อาร์ อี เชื่อว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งอาหารบางชนิด ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อว่ามันคือการทดลองของกองทัพ ในขณะที่อีกส่วนเชื่อว่า จี อาร์ อี นั่นแหละที่สร้างไวรัสตัวนี้ขึ้นมาในเมื่อ Harran Virus มีต้นกำเนิดมาจากไวรัสพิษสุนัขบ้า เพื่อที่จะได้เข้าใจมันมากขึ้น เราจะมาทำความรู้จักกับไวรัสพิษสุนัขบ้ากันก่อน ลิซ่าไวรัส หรือไวรัสพิษสุนัขบ้า คือไวรัสที่สามารถพบได้ตามธรรมชาติ จุดเด่นของมันคือ การเข้าโจมตีระบบประสาทส่วนกลางของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นั่นรวมถึงมนุษย์ด้วย ไวรัสสายพันธุ์นี้มีระยะฟักตัวที่นาน แต่ถ้าหากเริ่มแสดงอาการแล้ว โอกาสเสียชีวิตของ host คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลิซ่าไวรัส คือไวรัสประเภท อาร์ เอ็น เอ ที่มีสัตว์เป็นพาหะหลัก เช่น สุนัข แมว ค้างคาว หรือแรคคูน มันจะแพร่ระบาดเข้ามายังมนุษย์ผ่านการกัด โดยน้ำลายของสัตว์ที่ติดเชื้อจะมีปริมาณไวรัสสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้การกัดเพียงครั้งเดียวก็สามารถแพร่เชื้อไวรัสเข้ามายังมนุษย์ได้ เมื่อเข้ามาในร่างกายได้สำเร็จ ไวรัสจะค่อยๆเคลื่อนที่ผ่านเส้นประสาท พยายามที่จะไปยังสมองของ host เพื่อเข้าควบคุมระบบประสาทส่วนกลาง และทำลายสมองลงในที่สุด ลิซ่าไวรัสจะมีระยะฟักตัวที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ด วัน ไปจนถึงหลายปี แต่โดยเฉลี่ยแล้ว ระยะฟักตัวของไวรัสพิษสุนัขบ้าในมนุษย์คือ หนึ่งถึงสาม เดือน สาเหตุที่ระยะฟักตัวแตกต่างกันออกไปในแต่ละคน นั้นมาจากหลายปัจจัย เช่น ระยะห่างของบาดแผลกับสมอง ปริมาณไวรัสที่เข้าสู่ร่างกาย หรือสภาวะภูมิคุ้มกันของผู้ป่วย อาการของผู้ป่วยหลังจากที่ไวรัสเข้าสู่สมองจะแบ่งออกได้สามระยะ ในช่วงแรกผู้ป่วยจะมีอาการไข้ต่ำ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ คลื่นไส้ แผลที่เคยถูกกัดจะรู้สึกคันแบบทรมาน เรียกอาการคันนี้ว่า พาเลสเทเซีย ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการหงุดหงิดและนอนไม่หลับ ในระยะต่อมา อาการเด่นชัดของโรคพิษสุนัขบ้าจะเริ่มปรากฏให้เห็น ทั้งอาการกลัวน้ำ กล้ามเนื้อกระตุก อาการลมชัก พฤติกรรมก้าวร้าวกระสับกระส่าย พร้อมทำร้ายผู้คนรอบข้างตลอดเวลา มีอาการประสาทหลอน น้ำลายฟูมปาก และรูปแบบพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายหลังจากผ่านไปราวสิบวัน ร่างกายของ host จะเข้าสู่สภาวะอัมพาต กล้ามเนื้อทั้งหมดจะอ่อนแรงลง ระบบหายใจเริ่มล้มเหลว host จะหมดสติลงอย่างช้าๆ และเสียชีวิตไปในที่สุด แม้ว่าจะเป็นไวรัสที่มีความอันตรายสูง แต่มนุษย์อย่างเราก็สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน และไวรัสพิษสุนัขบ้าเองก็ยังมีจุดอ่อนตามธรรมชาติอยู่อีกด้วย นั่นคือมันสามารถถูกทำลายได้ด้วยรังสี ยู วี จากแดด หากไวรัสเหล่านี้ถูกนำมาฉายแสง ยู วี ใส่โดยตรง พวกมันจะถูกเผาทำลายและสลายหายไปในทันที นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิซ่าไวรัสอาศัยอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต และจำเป็นจะต้องออกหา host ตัวใหม่ไปเรื่อยๆ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของไวรัสพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นสายพันธุ์ต้นแบบของ Harran Virus ต่อจากนี้จะเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกว่า Harran Virus กลายพันธุ์จากไวรัสพิษสุนัขบ้ามาได้ยังไง เริ่มกันจากคุณสมบัติหลักของ Harran Virus โดยไวรัสสายพันธุ์นี้จะเป็นไวรัสแบบ อาร์ เอ็น เอ เหมือนลิซ่าไวรัส แต่สิ่งที่ Harran Virus ต่างออกไป คือมันไม่ได้สร้างความเสียหายแก่ระบบประสาทหลักของ host แต่เข้าไปปรับเปลี่ยนการทำงาน เพื่อให้ร่างกายของ host ทำตามที่มันต้องการ สังเกตได้จากการที่ผู้ติดเชื้อภายในเกมไม่ได้ตายลงเหมือนกับผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้า พวกเขายังใช้ร่างกายได้อย่างปกติ และยังมีประสาทรับรู้ขั้นพื้นฐาน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้อาจเกิดจากการกลายพันธุ์ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้าง host ที่สามารถแพร่เชื้อในระยะยาวได้ ในหัวข้อของการแพร่เชื้อ Harran Virus มีความสามารถในการแพร่เชื้อผ่านของเหลวภายในร่างกาย ทั้งเลือด น้ำลาย และสารคัดหลั่งอื่นๆ แผลที่เกิดขึ้นจากการกัดหรือการข่วนของผู้ติดเชื้อ จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการแพร่กระจายของไวรัส อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้ว่าไวรัสชนิดนี้สามารถถูกแปรรูปให้อยู่ในสภาวะอื่นได้ เช่น การเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแก๊สที่สามารถฟุ้งลอยอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด หรือการผสมไวรัสเข้ากับของเหลวและให้มนุษย์บริโภค เมื่อไวรัสถูกแพร่เข้าสู่ร่างกายมนุษย์แล้ว หนึ่งปัจจัยสำคัญที่ Harran Virus และไวรัสพิษสุนัขบ้าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คือระยะเวลาในการแสดงอาการ Harran Virus ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในการเปลี่ยนมนุษย์ปกติให้กลายเป็นผู้ติดเชื้อเต็มรูปแบบ หากอ้างอิงจากเหตุการณ์ภายในเกม Dying Light ระยะเวลาที่สั้นที่สุดที่ใช้ในการเปลี่ยนร่างคือไม่กี่นาที และระยะเวลาที่นานที่สุดที่เราได้เห็นคือ ห้า วัน ซึ่งระยะเวลา ห้า วันยังถือว่าสั้นกว่าโรคพิษสุนัขบ้าหลายเท่า ทั้งนี้ ปัจจัยที่ทำให้ระยะเวลาการแสดงอาการผกผันยังคงเหมือนเดิม นั่นคือระยะห่างจากบาดแผลกับสมอง สภาวะภูมิคุ้มกัน และปริมาณเชื้อไวรัสที่ร่างกายได้รับเข้าไป แต่สิ่งที่ทำให้ Harran Virus สามารถทำให้ผู้ป่วยแสดงอาการออกมาได้อย่างรวดเร็ว อาจเกิดมาจากวิธีที่มันใช้เดินทางไปยังระบบประสาทของมนุษย์ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันในช่วงก่อนหน้านี้ ไวรัสพิษสุนัขบ้าอาศัยเส้นประสาทของร่างกายในการเดินทาง เป็นผลให้ระยะเวลาในการแสดงอาการใช้เวลานานร่วมเดือน แต่ Harran Virus ใช้วิธีที่เร็วกว่านั้นหลายเท่า นั่นคือการเดินทางผ่านกระแสเลือด ซึ่งเป็นเส้นทางที่ไหลผ่านทั่วทั้งร่างกายอยู่ตลอดเวลา ทำให้มันสามารถเข้าถึงระบบประสาทส่วนกลางของ host ได้อย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงนี้เองที่ทำให้การแพร่ระบาดในช่วงแรกเกินการควบคุม และ Harran Virus ก็ได้เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นรังของผู้ติดเชื้อได้ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น เมื่อ Harran Virus เข้าสู่ร่างกายของมนุษย์แล้ว กระบวนการเปลี่ยนแปลงจะสามารถแบ่งลักษณะอาการออกเป็นสี่ระยะด้วยกันดังนี้ ระยะแรก การติดเชื้อเบื้องต้น ระยะนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่ร่างกายเพิ่งรับไวรัสเข้าไป อาการของผู้ป่วยในระยะนี้คือการไอ จาม มีไข้ขึ้นสูง มีเหงื่อออกปริมาณมาก ม่านตาเริ่มขยายอย่างผิดปกติ พร้อมทั้งอาการหนาวสั่นไปทั่วร่างกาย อาการในระยะนี้ยังสามารถถูกยับยั้งได้ด้วยการบริโภคแอนติซินเข้าไป ซึ่งตัวยาจะเข้าไปชะลอการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ทำให้กระบวนการกลายร่างช้าลง แต่อย่างที่เราทราบกันดี แอนติซินไม่ได้กำจัดไวรัสออกไปจากร่างกาย ส่งผลให้ผู้ป่วยยังคงติดเชื้ออยู่ และต้องหาแอนติซินมาใช้ทุกครั้งที่อาการกำเริบ นอกจากแอนติซินแล้ว อีกหนทางหนึ่งที่พอจะช่วยได้คือการตากแดด โดยรังสี ยู วี จากแดดจะช่วยทำลายไวรัส และชะลออัตราการแพร่เชื้อของมันได้ไม่มากก็น้อย การตากแดดควบคู่กับการใช้แอนติซินจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการชะลอการกลายร่าง แต่ว่าสุดท้ายเมื่อทรัพยากรทุกอย่างหมดลง และพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ร่างกายของผู้ติดเชื้อก็จะเข้าสู่ระยะต่อไปนั่นก็คือ ระยะที่สอง อาการกำเริบ เมื่อเข้าระยะนี้ร่างกายของผู้ป่วยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างมาก ระดับอะดรีนาลีนจะพุ่งสูงกว่าปกติ เกิดอาการกระสับกระส่ายและเริ่มแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว ผู้ป่วยจะเริ่มมองเห็นได้ไม่ชัดเจนและอาเจียนอย่างหนัก อีกทั้งยังมีอาการลมชักและร่างกายอ่อนเพลียอย่างรุนแรง อาการทั้งหมดจะปรากฏขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และผู้ป่วยจะเข้าสู่ระยะถัดไป ระยะที่สาม เสื่อมสภาพ ผู้ป่วยจะเริ่มควบคุมร่างกายของตัวเองไม่ได้ สูญเสียความสามารถในการพูดไปอย่างช้าๆ อาการลมชักจะเริ่มรุนแรงขึ้น ร่างกายจะอ่อนเพลียลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้กล้ามเนื้อของผู้ป่วยไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว นอกจากนั้นยังมีอาการทางประสาท เห็นภาพหลอนอย่างไม่ได้สติ และผู้ป่วยจะเริ่มมีแรงกระตุ้นให้ออกล่าผู้ที่ยังไม่ได้ติดเชื้อ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงที่ไวรัสจะกระตุ้นให้เกิดอาการก้าวร้าวมากถึงที่สุด เมื่อร่างกายของผู้ป่วยย่ำแย่จนถึงขีดสุด นั่นคือช่วงเวลาที่พวกเขาจะเปลี่ยนเป็นระยะสุดท้าย กลายร่าง เป็นระยะที่สภาพร่างกายและจิตใจเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรและไม่สามารถย้อนกลับได้ ผิวหนังของผู้ป่วยจะเริ่มแสดงอาการผิดปกติขั้นรุนแรง เช่น การปรากฏตัวขึ้นของตุ่มพองและลิ่มเลือดบริเวณผิวหนัง ซึ่งเป็นผลมาจากระบบไหลเวียนโลหิตที่ได้รับความเสียหายจากไวรัส ดวงตาจะแดงก่ำและเต็มไปด้วยเลือด เกิดจากการที่เส้นเลือดฝอยใต้ตาแตกออก ผมของผู้ติดเชื้อจะเริ่มร่วง ผิวซีด และร่างกายจะแสดงอาการขาดสารอาหารอย่างรุนแรง ทั้งหมดนั้นเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ถูกไวรัสทำลายลง สำหรับผลกระทบด้านจิตใจ มีความเป็นไปได้ว่าไวรัสจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงการทำงานของระบบประสาทอย่างสมบูรณ์ เริ่มจากการทำให้สมองอักเสบ ส่งผลให้ผู้ติดเชื้อเกิดอาการโกรธอย่างรุนแรง เริ่มเข้าทำร้ายผู้อื่นอย่างไม่มีเหตุผล จากนั้นไวรัสจะเริ่มเข้าไปรบกวนสารสื่อประสาท ทั้งเซโรโทนินและเนโรพิเนฟริน ซึ่งเป็นสารที่คอยควบคุมระดับความโกรธและการตอบสนองต่อความเครียด การรบกวนนี้ทำให้ผู้ติดเชื้อตอบสนองกับสิ่งเร้าด้วยความก้าวร้าวและความโกรธที่หยุดยั้งไม่ได้ สุดท้ายพวกเขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตคลุ้มคลั่งที่ไม่อาจควบคุมสติของตัวเอง เข้าทำร้ายผู้รอดชีวิตที่อยู่ตรงหน้าและเป็นอันตรายกับมนุษย์ทุกคน ผู้ติดเชื้อที่เพิ่งกลายร่างจะถูกเรียกว่าไวรัล มนุษย์คลั่งที่หลงเหลือไว้เพียงความเกรี้ยวกราด ไวรัลมีประสาทสัมผัสที่ไวต่อเสียงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเสียงปืน เสียงระเบิด หรือแม้แต่เสียงของพวกเดียวกันเอง หากมันได้พบกับเหยื่อที่ยังไม่ได้ติดเชื้อ ไวรัลจะเริ่มออกไล่ล่าพวกมันอย่างไม่ลดละ ไม่สำคัญว่าเหยื่อจะอยู่บนพื้น บนหลังคา หรือภายในอาคาร พวกไวรัลสามารถตามล่าพวกเขาไปได้ทุกที่ พยายามข่วน กัด และทุบตีเหยื่อของมันจนกว่าจะตาย และเนื่องจากร่างกายที่ยังไม่เสื่อมสภาพอย่างสมบูรณ์ ทำให้ไวรัลสามารถใช้กล้ามเนื้อของตัวเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกหนึ่งสิ่งที่ยังคงหลงเหลือจากการกลายร่างเป็นไวรัล คือความทรงจำและเศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์ ในบางครั้งขณะที่เข้าปะทะกับไวรัล เราจะได้ยินเสียงพวกมันพูดคำพูดของมนุษย์ออกมา สาเหตุอาจจะมาจากความเจ็บปวดของร่างกายที่ส่งเข้าไปยังสมองและระบบประสาท กระตุ้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอด และฟื้นฟูความเป็นมนุษย์กลับมาได้ชั่วครู่หนึ่ง โดยอาการแบบเดียวกันนี้จะสามารถเห็นได้จากผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้าด้วยเช่นกัน ที่ถึงแม้ร่างกายจะก้าวร้าวอย่างไม่มีเหตุผล แต่พวกเขายังมีสติอย่างครบถ้วน แต่หลังจากนั้นเพียงไม่นาน เหล่าไวรัลก็จะถูก Harran Virus เข้าครอบงำอีกครั้ง ทำให้พวกมันยังคงออกไล่ล่าเหยื่อผู้โชคร้ายต่อไป หลังจากที่ผู้ติดเชื้อกลายร่างเป็นไวรัลได้หลายวัน พวกเขาก็จะก้าวสู่การกลายพันธุ์ครั้งใหม่ ซึ่งการกลายพันธุ์ครั้งนี้ก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสองกรณีหลักๆ ขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าทั้งสองกรณีเป็นเพียงทฤษฎีและความเป็นไปได้ ไม่ได้มีการยืนยันจากทางผู้พัฒนาแต่อย่างใด หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาด้วยนะครับ กรณีแรกคือไวรัลที่ออกล่าในตอนกลางวัน และได้อยู่ท่ามกลางแสงแดดเป็นเวลานาน รังสี ยู วี จากแดดจะส่งผลให้ไวรัสภายในร่างกายของมันอ่อนแอลง กล้ามเนื้อและการตอบสนองของสมองจะเริ่มเชื่องช้า และสุดท้ายพวกมันจะกลายเป็นไบเตอร์ ผู้ติดเชื้อที่มีลักษณะคล้ายกับซอมบี้ เชื่องช้าและไม่สามารถไล่ล่าผู้เล่นในระยะยาวได้ พวก Biter ไม่ได้มีความอันตรายเท่า Viral แต่พวกมันมักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ทำให้การรับมือกับฝูง Biter เป็นเรื่องยากสำหรับคนคนเดียว และหากผู้รอดชีวิตประมาท พวกเขาก็อาจถูก Biter จัดการลงได้อย่างง่ายๆ แต่ความอันตรายของ Biter ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเมื่อถึงตอนกลางคืน พวก Biter บางตัวสามารถกลายร่างเป็น Night Walker Biter ที่สามารถเคลื่อนไหวได้แบบ Viral เนื่องจากกล้ามเนื้อและสมองของพวกมันไม่ได้ถูกยับยั้งไว้ด้วยแสงแดด ความสามารถในการทำงานของร่างกายเลยกลับคืนมาชั่วขณะ การกลายพันธุ์ของ Viral ในกรณีที่สอง คือพวกที่ไม่ได้โดนแสงแดด ออกล่าและหลบซ่อนอยู่ในความมืด ไวรัสในร่างกายของพวกมันจะเริ่มกลายพันธุ์ และส่งผลต่อลักษณะทางกายภาพ มัดกล้ามเนื้อเริ่มเพิ่มมากขึ้น สายตาถูกปรับให้มองเห็นในความมืด และเริ่มมีอวัยวะพิเศษงอกขึ้นมา พวกมันจะกลายเป็น Volatile นักล่าผู้อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร Volatile มีความสามารถทางกายภาพที่เหนือกว่า Viral อย่างมาก ทั้งความแข็งแกร่ง ความคล่องตัว ความเร็ว พวกมันสามารถไล่ล่ามนุษย์ในตอนกลางคืนได้อย่างไม่ยากเย็น เนื่องจาก Volatile วิ่งเร็วกว่า และสามารถปีนป่ายสิ่งกีดขวางได้ดีกว่ามนุษย์ จุดอ่อนหนึ่งเดียวของ Volatile คือแสง ยู วี ที่มีอำนาจในการเผาผิวหนังของพวกมันให้ไหม้ได้ในพริบตา หนึ่งในสาเหตุที่เป็นไปได้อาจจะมาจากการกลายพันธุ์ที่มีความไม่เสถียรของไวรัส ภายในร่างกายและผิวหนังของ Volatile มีไวรัสที่ไม่คงที่ฝังตัวอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งรังสี ยู วี มีความสามารถในการเผาทำลายโครงสร้าง อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสเหล่านั้น ส่งผลให้เซลล์ของ Volatile เข้าสู่กระบวนการอะพอพโทซิส และเนื้อเยื่อในบริเวณนั้นก็จะตายลงในทันที สำหรับรายละเอียดเชิงชีววิทยาของ Volatile ผมจะขอเก็บไว้ทำเป็นวิดีโอแยกเลยนะครับ เนื่องจากผมอยากลงรายละเอียดแบบจัดเต็ม ยังไงก็รอดูกันได้เลยครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทั้งสองกรณีของผู้ติดเชื้อประเภทไวรัล แต่มันก็ยังมีกรณีพิเศษที่ Harran Virus สร้างสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดกว่าทั้ง Biter และ Volatile ขึ้นมา พวกมันคือผู้ติดเชื้อที่มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็น Toad ผู้ติดเชื้อที่สามารถพ่นกรดสีเขียวออกมาจากปากได้ Bomber ผู้ติดเชื้อที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นระเบิดมีชีวิต หรือจะเป็น Demolisher ผู้ติดเชื้อร่างยักษ์ที่มีกระดูกแข็งยื่นออกมาภายนอกร่างกาย ผู้ติดเชื้อรูปแบบพิเศษทั้งหมดนี้เกิดจากการกลายพันธุ์ของ Harran Virus โดยมีทฤษฎีที่เป็นไปได้สองทฤษฎีด้วยกัน หนึ่ง คือ สภาวะภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของ host ที่ต่างออกไปในแต่ละคน ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำอาจทำให้ร่างกายไม่สามารถต่อต้านไวรัสได้ ทำให้ Harran Virus สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพ รวมถึงลักษณะทางพันธุกรรมของ host ได้อย่างอิสระ ส่งผลให้เกิดการกลายพันธุ์ที่เปลี่ยนร่างกายของ host ให้มีความแตกต่างจากผู้ติดเชื้อทั่วไป ทฤษฎีที่สอง คือไวรัสสามารถปรับตัวเข้าหาร่างกายของมนุษย์ได้ และเริ่มใช้มันเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีความเป็นไปได้ว่าช่วงแรกของการแพร่ระบาด ผู้ติดเชื้อที่พวกเราได้เห็น อาจจะเป็นเพียงผู้ติดเชื้อชุดแรก และเมื่อมีการแพร่กระจายของไวรัสผ่านการกัดไปเรื่อยๆ ไวรัสที่ถูกส่งต่อก็ได้พัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น และเมื่อ Harran Virus สามารถเข้าควบคุมรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ได้ มันจึงค่อยๆเปลี่ยนลักษณะร่างกายของ host ไปทีละน้อย และสุดท้ายก็ได้เกิดการกลายพันธุ์อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันภายในเกม คุณผู้ชมคิดว่าทฤษฎีไหนที่เป็นไปได้มากกว่ากัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าใครมีทฤษฎีเป็นของตัวเองก็เอามาแชร์กันได้เลย ถึงแม้ว่า Harran Virus จะอันตรายถึงชีวิต แต่มันก็ยังสามารถถูกยับยั้งได้ด้วยยาแอนติซิน แอนติซินเป็นยาที่ถูกผลิตขึ้นโดยองค์กร จี อาร์ อี มีความสามารถในการยับยั้งไม่ให้ไวรัสแพร่กระจายในร่างกาย แต่มันก็ยังทิ้งอีกหนึ่งคำถามเอาไว้นั่นก็คือ แอนติซินทำงานยังไง หากอ้างอิงตามหลักการในชีวิตจริง แอนติซินจะมีลักษณะการทำงานคล้ายกับตัวยาประเภท Prophylaxis ซึ่งสามารถยับยั้งการแพร่เชื้อของโรคเอดส์ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกระบวนการทำงานของมันคือการเข้าไปยังเซลล์ภายในร่างกายของ host และป้องกันไม่ให้เซลล์เข้าไปอ่าน อาร์ เอ็น เอ จากไวรัส ส่งผลให้ไวรัสไม่สามารถแพร่พันธุ์ผ่านเซลล์ภายในร่างกายได้ แต่กระบวนการนี้ก็เป็นเพียงทางแก้ชั่วคราวเท่านั้น และเมื่อเวลาผ่านไป ฤทธิ์ของยาแอนติซินก็จะหมดลง ส่งผลให้เซลล์กลับไปสร้างไวรัสภายในร่างกายขึ้นมาเหมือนเดิม ผู้ป่วยที่ติดเชื้อจึงจำเป็นจะต้องใช้แอนติซินอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าหากขาดไปแม้แต่เพียงโดสเดียว กระบวนการเปลี่ยนร่างของ Harran Virus ก็จะกลับมาทำงานอีกครั้ง และ host คนนั้นก็จะกลายเป็นไวรัลในที่สุด ซึ่งหลังจากที่เมืองฮาลานถูกกักกัน หน่วยงาน จี อาร์ อี ก็ยังคงจัดส่งแอนติซินให้ผู้คนในรูปแบบของ AirDrop พร้อมกับทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการเอาตัวรอด ทั้งนี้ก็เพื่อมอบโอกาสให้ผู้ที่ยังเหลือรอดอยู่ภายในเมือง แต่การส่งของด้วยวิธีนี้ก็ได้ทำให้เกิดสงครามการแย่งชิงแอนติซินขึ้น เนื่องจากผู้รอดชีวิตทุกคนล้วนต้องการยา และการเข่นฆ่ากันเพื่อให้ได้แอนติซินจึงไม่ใช่เรื่องแปลกในฮาลานซิตี้ สุดท้ายหลังจากที่เหตุการณ์ใน Dying Light เริ่มต้นขึ้น คายเคนได้ถูกส่งตัวมายังเมืองฮาลานซิตี้เพื่อเก็บกู้ข้อมูลลับบางอย่างกลับไปให้องค์กร จี อาร์ อี แต่ทว่าการมาถึงของเขาก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อ จี อาร์ อี ตัดสินใจจะยกเลิกการส่งแอนติซินเข้ามาในเมือง ทำให้ความวุ่นวายในหมู่ผู้รอดชีวิตปะทุถึงขั้นขีดสุด แอนติซินที่เคยเป็นของหายากอยู่แล้ว ได้กลายเป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถหาใหม่ได้ ทุกคนเริ่มใช้ทุกวิถีทางในการแย่งตัวยาตัวนี้ และการตัดสินใจของคายเครนจะเป็นสิ่งที่กำหนดชะตากรรมของฮาลานซิตี้ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อ คุณผู้ชมสามารถซื้อเกม Dying Light มาสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยครับ หรือถ้าจะลองสรุปเนื้อเรื่องจากผมก็ได้นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเจาะลึก Harran Virus จากเกม Dying Light ถือเป็นไวรัสอีกตัวที่ดูน่าจะเป็นไปได้ในชีวิตจริงนะครับ คล้ายๆกับเชื้อราคอร์ดิเซปจากเกม The Last of Us ที่มีอยู่ในชีวิตจริง และก็อาจมีโอกาสกลายพันธุ์ได้แบบในเกมเลย ถ้าเกิดว่าไวรัสพวกนี้กลายพันธุ์ขึ้นมาจริงๆ โลกของเราคงกลายเป็นแบบ Dying Light หรือไม่ก็ Resident Evil แน่นอน ซีรีส์ Dying Light ของเราก็ยังมีกันต่อนะครับ เพราะมีทั้ง Volatile ทั้งไวรัส ที เอช วี จากเกมภาคที่สอง ที่ยังไม่ได้พูดถึงเลย ยังไงคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็สามารถรอรับชมกันได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไป เพื่อตอบคำถามที่เกมไม่ได้เล่าให้กับคุณผู้ชมฟัง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ